หมายเลข 18 นางสาวยานิสา เกตรัตนสมบูรณ์ สำนักทะเบียนอำเภอเวียงแหง ส่งเข้าประกวด ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อำก้อปอ โอโมโชเปอร์ ยามีเลอยานิสา เกตรัตนสมบูรณ์ ก็ยาเลอบีมเซเจ สวัสดีค่ะ หมายเลข 18 นางสาวยานิสา เกตรัตนสมบูรณ์ ชื่อเล่นชื่อบีม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ เอกการสอนภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนา ปัจจุบันรับราชการครูสอนที่โรงเรียนบ้านกองลม อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นเจ้าของเพจบีมสาวลั๊วะ ชุดการแต่งกายในวันนี้นะคะ เป็นความลงตัวของสองชาติพันธุ์ ระหว่างชนเผ่าลัวะและชนเผ่าปกาเกอะญอ ที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว งดงามและร่วมสมัย สามารถสวมใส่ได้ในหลายโอกาส ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจวันนี้ สนับสนุนการประกวดในครั้งนี้โดยสำนักทะเบียนอำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ นายอภิสิทธิ์ จันทร์คำ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 19 นางสาวจุฑาทิพย์ วงศ์รัตนมัจฉา